ยายๆพากันมาเบิ่งเขาเจ้าแข่งเรือพี่น้องก็เลยมากราบมาไหว้พระ นี่นะ แม่เพิ่นพามาอันนี้พี่น้องนี่ พามาอันเบิ่งวุ่นพระเจ้าแข่งเรือพี่น้องก็เลย ลงมาแล้วก็เลยมาเบิ่งอัน มากราบมาไหว้พอดีเลยพี่น้อง ก็เลยมีฝรั่งมานำพี่น้องพุ่นนะฝรั่งก็มานำ
พี่มาถ่ายอยู่อันมัน
นี่นะนี่มาพี่ลูกมาพี่อันดาอันดา เด้อพี่น้อง
พี่ไม่จะไปบอลใกล้คงไม่
พระมีจักองค์แม่รอบๆนี่
108องค์
อ๋อมี108องค์พี่น้องนี่พระน้อยๆเป็น108องค์นะพี่น้องเด้อนี่
109องค์
ให้แม่องดาจิทายให้เบิ่งนี่พี่น้องนี่คือเป็นพระใหญ่พี่น้อง ตรงนี้นะ
จะเรียกอะไรหาแม่น้อง
โอ้โหเด็กหน่อยก็นั่งตะเปาะตะแปะอยู่เนี่ยโชค <laughs>
ห้องก็ไปเลยเนาะ
ของเพิ่นพูนของแม่
บ้าเอาไปอยู่คนกกไม้มันหักเลยไม้อันนี้
เออ แล้วพี่น้องนักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิมาแบบนี้พี่น้องนักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ บ้านแม่น้องดาเป็นบ้านท่องเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ้สีไฟ
เพิ่นก็สิมาไหว้เพิ่นก็สิเปิดประตูพอ8 โมงแลงเปิด8 โมงเช้าพี่น้องเพิ่นก็สิเปิดประตูให้ นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยพี่น้องนี่เดี๋ยวเป็นฝรั่งเป็นหยังเพิ่นก็บ่ได้เก็บเงินเก็บทองเด้อพี่น้องมาก็แล้วแต่ใจศรัทธาสิเฮ็ดบุญนำเพิ่นเพิ่นบ่ได้เก็บเงินเก็บทองนำเด้อพี่น้อง นะ บรรยากาศแบบนี้เราพี่น้องเย็นเย็น เย็นสบาย ต้นไม้พี่น้อง บ้านคนบ้านเฮานะแม่
ไหนเลย
บ่แม่นว่าบ่คุ้นหน้านะ อ๋อก็ว่าบ้านน้องจันคือหน้าตาบ่มีแบบนี้นะ
บ้านไหนก่อบ้านพ้นหมวก
บ้านโพนม่วง มืออื่นได้ผลแข่งมืออื่นเริ่มจากมืออื่น นะพี่ไหนอันดายิ้มหวานหน่อยสินะเอ้ยจ้ะเอ้ย เทศลาวพี่น้อง
ก็บ่เห็น จะเก่าเต็มเลย
นี่พี่น้องบรรยากาศ เย็นค่ะ เย็นสบายไหมคะ นี่พี่น้อง แบบนี้เด้อพี่น้องนี่คำถ้านักท่องเที่ยวมาเพิ่นก็จะมาลูบกองลูบหยังพี่น้องเพิ่นก็จะมาขอพรขอหยังพี่น้องหายเจ็บหายปวดนะพี่น้อง แม่น้องดาก็มาขอพระเพิ่นอยู่นี่นะพี่น้อง นี่เป็นพระประจำหมู่บ้านของแม่น้องนาดาเด้อพี่น้องนี่
ได้อ้วนอ้วนไปไหนพี่ละ
พี่น้อง รอบๆจะเป็นแบบนี้เพิ่นจะเฮ็ดเป็นพระน้อยผาน้อยล้อมเลยพี่น้องนี่ แต่ก่อนมันเป็นป่าพี่น้องแต่แม่น้องดาน้อยๆมันเป็นป่าไหมจ๊ะเป็นป่า บัดนี้ตอนแม่น้องนาดาน้อยๆเขาโรงเรียนแม่พี่น้องก็ได้มาทำความสะอาด ได้มาทำความสะอาดเวลาจะมีงานมีหยังก็จะมาจัดอยู่นี่พี่น้องแต่ก่อนมันเป็นป่าแล้วก็มาเผาขยงขยะนะพี่น้อง บัดหลังๆมาเพิ่นก็เลยมาบูรณะเป็นสถานที่เป็นผานะพี่น้องเป็นผานี่ แบบนี้เด้อพี่น้องเนี่ย นี่แบบนี้เด้อพี่น้องแม่น้องดาสิพาไปเบิ่ง สะพาน
หมดลูกคนล้านนะเด้อหมื่นเนาะ หมดเรือส่งแห้งให้เลยอันนี้
นี่ให้แม่เนาะ แม่ของแม่ของแม่น้องดาก็นั่งตอดปอดอยู่นี่พี่น้อง <laughs> นางพาหลานๆมาเล่นวัดพี่น้อง มา
เขาขาบขายอันแม่ก่อน
พี่น้องอันนี้ เป็นคนบ้านอื่นนะพี่น้องเพิ่นสิมากราบมาไหว้แบบนี้ นี่ อันนี้เป็นคนบ้านอื่นนะพี่น้องเพิ่นก็สิมาแบบนี้พี่น้องเวลาเพิ่นสิมาแข่งอีหยังเพิ่นก็สิมาแวะ ไหว้มันหยังพี่น้องนี่แบบนี้เลยมันเพิ่นจะมา กราบมาไหว้ เป็นแบบนี้เลยพี่น้อง วัยรุ่นยังพี่น้องบ้านแม่น้องดาวัยรุ่นนี่มักเข้าวัดเด้อพี่น้องเด้อ วัยรุ่นนี่มักเข้าวัดพี่น้อง เป็นแบบนี้เลยพี่น้องนี่ นี่เลยแม่น้องดาสิพาไปเบิ่ง อันบ้านเดี๋ยวก็เจ้านี่จะเป็นทาง มาจากบ้านแม่น้องดาพี่น้องบ้านแม่น้องดาสิมาทางนี้พี่น้องนี่แม่น้องดาเวลามาแม่น้องดาสิมาแบบนี้ นี่พี่น้องนี่เด้อนี่ ต้นไม้พี่น้องพุ่นเนาะ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆพี่น้อง อ๋อหนูจะเดินใช่ไหมลูกหนูจะเดินสะพานใช่ไหมคะนี่ บรรยากาศเป็นแบบนี้พี่น้อง ลมเย็นพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องหาเปิดแอร์พี่น้องเอ้ยธรรมชาติเลยพี่น้อง บ้านแม่น้องดาเป็นบ้านท่องเที่ยวเด้อพี่น้องมันก็จะมีฝรั่งมีหยังบางทีกับคนกรุงเทพพี่น้องเพิ่นมาเป็นคันรถคันรถ มาไหว้มาหยังนะพี่น้อง ทางนั้นเพิ่นกำลังสิเอาเรือลงพี่น้องเพราะว่า มื้ออื่นเป็นมื้อแข่งพี่น้องนะทางนั้นเพิ่นกำลังสิเอาเรือลง เอาลงน้ำพี่น้องเพราะว่าเตรียมการซ้อมเป็นซ้อมมื้ออื่นวันที่ ซ้อมแข่งวันที่13 14 15พี่น้อง3มื้อแข่งกันพี่น้อง
ดีๆนะ
เนี่ยพี่น้องนี่ บรรยากาศเล็กน้อยก็เต็มอยู่นี่พี่น้องนี่ นี่อันนี้เป็นสะพานใหม่เด้อพี่น้องเด้อ
คือแมลงอะไรอ่ะ
ค่ะ
อยู่ในน้ำอ่ะ
แมลงอะไรตัวดำๆเหรอลูก
ไม่ใช่ไม่มาดู
ไหนอ่ะ
นี่มาดูก่อน
ไหนคะ
นี่ไง
ไหนไหนอู้ยแมงอะไรยังน้อนี่แมงอีหยังน้อ จัก
แม่ตะเปา
อู้แมงอะไรน้อ
แม่คะว่าบอกว่าแม่ตักเต่า
อ๋อแมงตักเต่าเหรอลูก <laughs> แมงตักเต่าออกลูกข้างหลังตัว
แม่คะหนู
จ้า
เก็บอาหารปลาใน
ใช่ นี่พี่น้องอันนี้เป็น ตรงนี้พี่น้องอันที่เขาเห็นนี่พี่น้องที่เป็นหอไตรปิฎกเด้อพี่น้องส่วนมากคนจะมาเพาะหอไตรปิฎกพี่น้องนี่ หอไตรปิฎกเก่าเป็นโอ้แม่น้องดาบหลัวจักพันๆปีพี่น้องนี่ตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นได้บูรณะมารอบหนึ่งเด้อพี่น้อง แต่เห็ดแบบรูปทรงเก่าคือเก่านะพี่น้องมีแต่ไม้พี่น้องบ่มีเศษเหล็กบ่มีเหล็กเลยพี่น้อง มีแต่ไม้ แต่ไม้สมัยใหม่ก่อนพี่น้องตรงแบบความสูงนะพี่น้อง ถ้าให้น้ำบกนี่พี่น้องความสูงของอัน ของเสานี่สิสูงแบบโอ้สุดยอดสูงพี่น้องสูงและสูงตรงสูงงามพี่น้องเลย เนี่ยในเบิ่งเอาเด้อพี่น้องนี่แหละคือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านน้องลำจันเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้อง บ้านเกิดเมืองนอนของแม่น้องณดาพี่น้อง ถ้าถามว่า เจริญบ่ก็ถือว่าก็เจริญแบบตามบ้านๆพี่น้องก็คือตามภาษาของบ้านต่างจังหวัดเลยพี่น้องก็บ่ถึงว่าเจริญหลายและก็บ่ถึงว่า ลำบากนะพี่น้อง เอายังไงว่ายังไงว่าพ่อกระเทินซะเนาะพี่น้องเนาะ ที่เจริญก็บ่เจริญที่ว่าที่ลำบากก็บ่ลำบากนะพี่น้อง ฝรั่งเพิ่นก็มากับแฟนเพิ่นพี่น้องเพิ่นก็มาเกลือปลาเกลือหยัง แบบนี้เด้อพี่น้อง แมงดาก็ค่อยๆย่างพี่น้องบอกว่า ขามันบ่ค่อย อำนวยปานใดแต่ว่าการเจ็บแข้งเจ็บขาก็ดีขึ้นหลายเด้อพี่น้อง เพิ่นก็สิมาแบบนี้พี่น้องเด้ เป็นบ้านอื่นพี่น้องเพิ่นมาบางคนเพิ่นก็สิมาขอพร มันจะมีเคสหนึ่งพี่น้องเพิ่นเป็นโรคร้ายแบบร้ายสุดๆเลยเพิ่นว่าเพิ่น แล้วเพิ่นมาขอพรพี่น้องมาขอพรอยู่นี่ตรงนี้พี่น้องเพิ่นมาขอพรอยู่นี่นี่ มาขอพรจากตรงนี้ จากหอไตรปิฎกพี่น้องและเพิ่นกลับไปแล้วเพิ่นหายพี่น้องและเพิ่นก็กลับมาซอยวัดซอยวาพี่น้องเพิ่นก็มาเฮ็ดบุญนำวัด เป็น200-300 ดอลลาร์พี่น้องวันนี้รอบสองอีกเพิ่นมาอีกพี่น้องเพิ่นมาขอแบบ อันเห็นนั่นพวกแม่พวกหยังของแม่น้องดาเพิ่นเล่าให้ฟังนะพี่น้อง ว่า เพิ่น คนที่เพิ่นนั่น เขาเรียกว่าคนมายืมเงินทำนองคนมายืมเงินเพิ่นพี่น้องแล้ว ยืมเงินแล้วมันบ่ได้คืนนะพี่น้องเฮ็ดจังไดบ่ได้คืนเพิ่นก็เลยมาบนอยู่นี่พี่น้องนี่วัดนี่บนอยู่ตรงนี้เลยพี่น้องนี่ แล้วเพิ่นได้เงินคืนพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอาเงินที่เขาเจ้ายืมไปพี่น้อง เอามาเข้าวัดเลยพี่น้องมารักษาเอามาแบบบูรณะวัด สร้างสาวัดพัฒนาวัดพี่น้อง ว่าแต่วัดต้องการความช่วยเหลือหยังเพิ่นมาซอยตลอดนะพี่น้องนี่ เด้อบรรยากาศพี่น้อง อันข้างในวัดแม่น้องดาบ่ได้ย่างเข้าไปเด้อพี่น้อง คนเพราะว่านักท่องเที่ยวมันก็เริ่มมาเรื่อยๆพี่น้องเริ่มหลายนะแม่น้องดาก็บ่อยากเข้าไปรบเคลื่อนเพิ่นพี่น้อง นี่พี่น้องนี่ บรรยากาศบ้านแม่น้องดาจะเป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ บรรยากาศบ้านแม่น้องดานี่พี่น้องส่วนมากจะมีแต่ต้นหมากกับต้นมะพร้าวเด้อพี่น้องหลายเด้อเพราะว่าบ้านแม่น้องดานี่
เจ้าจะไปเอาเองนะ
ที่นิยม กินหมาก
เจ้าจะไปเอาเอง
ที่นิยมกินหมากไหมพี่น้องเพราะว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่คือพากันกินหมากพี่น้อง กินหมากคือบ่ได้เคี่ยวหมากพี่น้องกินหมากซื่อๆนี่ไหมพี่น้องนี่ ทางนั้นกับเพิ่นกำลังสิเอาเรือลงพี่น้องนี่นี่ ต้นไม้มันอยู่ นี่พี่น้อง นี่มันอยู่ไกลพี่น้องมันไกลไกลแม่น้ำเลยนี่ก็เลย นี่ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บความสวยงามพี่น้องมันเงียบสงบ
แม่
แม่น้องดามแนะนำสำหรับคนที่มักความเงียบความสงบพี่น้องมันบ่วุ่นวายพี่น้องบ้านแม่น้องดามันเงียบ
แม่อยากจะหาปลา จะเล่นแม่หนูพูดอะไร
นะเด็กหน่อยก็สิมาเรื่อยๆแบบนี้พี่น้องนี่เด็กหน่อยก็มาแบบนี้เรื่อยๆเลย
อยากลอง
พูดนะ
อยากลอง
เด็กหน่อยเพิ่นก็สิลงมา บางทีพี่น้องบางทีก็มีคนใจบุญ เพิ่นพากันมาแจกขนมเด็กน้อยนะพี่น้องเพิ่นบางทีเพิ่นก็ประกาศว่าให้มาเอาของอยู่วัดเด้อจังซี่เป็นขนมนมเนย เป็นฝรั่งพี่น้องเป็นฝรั่งหรือเป็นพวกมาแต่อเมริกาเมืองนอกพี่น้องเพิ่นก็ มาซอยหลายๆอย่างนะพี่น้องพี่น้องพี่น้องนี่ พี่น้องเด้อเนี่ย โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย แม่น้องดาจนอยากปิวพี่น้องลมแห้งคักนะ บรรยากาศสุดยอดพี่น้องสุดยอดเลยจ้า
ไม่ได้เลยอ่ะ
บรรยากาศ <laughs> เย็น
ไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs> ปะลูกปะ
แม่
ไปหายายปะเดี๋ยวไปเอาของเรา
อยากกลับแล้วปลาคงนะ
ปะ ไปเดินไปหายายไป ยายรอว้าย
ยาย ให้ยายนะ
เออไปหายายไป บ่
ยายอยู่นะ
ปูนยายอยู่ปูนยายอยู่ปุ่น นะพี่น้องซัมเล็ก <laughs> เด็กน้อย อาดากับอันดามักคักพี่น้องบ่อยากพบบ่อยากกลับฮอดประเทศไทยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นมักเด็กน้อยหลายนะพี่น้องคือเด็กน้อยเพิ่นก็มักตามภาษาเด็กน้อยพี่น้องเนาะ เพิ่นมักเด็กน้อยหลายเพราะว่า
ให้แม่ไป
บ้านแม่น้องดานี่เด็กน้อยเฮือนหนึ่งอะบ่ต่ำกว่า 2-3 คนพี่น้อง มีทุกหลังคา คือแบบลูกหลายพี่น้องก็จะบ่ได้วางแผนครอบครัวแบบ คือประเทศไทยได้พี่น้องคือแบบว่า เอา3เอา4เอา5แบบว่าบ้านแม่น้องดายังถือแบบว่าถ้าได้ลูกหลายก็ดีนะพี่น้องให้ลูกเลี้ยงลูกหยังประมาณนี้นะพี่น้องเพิ่นยังเชื่อความโบราณอยู่นะพี่น้อง นี่ เพิ่นก็จะเลี้ยงตามมีตามเกิดแหล้วพี่น้องบ่ได้หรูหรามีหยังเพิ่นก็ให้ลูกหลานกินน่ะนะพี่น้องประมาณนี้ เด้อพี่น้องเนี่ย บรรยากาศ นั่งตรงนี้ก็ได้ เนาะเด็กๆตู้จ้าสวยๆนะคะ
ยับเข้าไปว่ายับเข้าไปยับเข้าไป